สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่นี่คือโป่งทอง คนแนะนำเขาพามา นั่งรถมา อ้าว สวัสดีกันหน่อย
สวัสดีค่ะ เรามาเที่ยวทุ่งโป่งแดง
ทุ่งโป่งทอง
ทุ่งโป่ง
เป็น
ที่มันเป็นรูๆนี่คือมันแมงใช่ไหม
หอยหลอดหรือเปล่า นี่โกงกางใบเล็ก
นี่จับตายอะตรงนี้ อ่านไม่ออก
ลดโลกร้อน
ลดโลกร้อนหนูก็
ขายคืออะไร
คุณครูก็สอนลดโลกร้อน
เดินไปก่อน คนอยากมาเที่ยวทะเล แต่มาดูชายเลน
หมวกก็มี
ไม่เห็นมีปลาตีนเลย ถ้าเป็นกลางคืนคงน่ากลัวมาก ศาลาพักร่ม นี่ครับ ชายเลน โกงกางใบเล็ก ต้นโกงกางใบเล็ก มาระยอง ที่นี่ก็น่าที่จะมาเที่ยวเหมือนกันครับ มาเดินชมวิวก่อนแล้วค่อยไปเล่นทะเล ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ
พ่อถ่ายรูป
นี่ถ่ายวิดีโออยู่ เองก็ถ่ายรูปไปเถอะ
เอาพลอยขยับไปตรงกลางๆหน่อยลูก
โพสซ่าหน่อย
กดแม่ได้นะ แป๊บนึงได้
ดูบรรยากาศครับ สวยงาม
ร้อนนิดนึง <laughs> ต้องมาตอนเช้า มา
ไป
ถ่ายให้แม่ด้วย ถ่ายสวยๆนะ